ครับ พบกันแล้วครับ คลิปนี้ครับ อยู่แผ่นดินเสมอครับ มาหาไม้ด่างแล้วก็เที่ยวหาไม้ด่างครับ ซึ่งก็มาที่ป่าปาล์มกันครับ วันนี้มา แล้วก็เจอหาไม้ด่าง ว่าเผื่อพบไอ้ไรมั่งครับ มาติดตามชมกันอีกทีครับ ฝนตกขนาดครับ มืดฝนก็ยัง ครับ ผมไม่แลวิว แต่ว่าฝนมันมืดกะจังครับ ตั้งแต่นี้ไม่ได้ทำอะไรเลยวันนี้ ฝนตกขนาด ผมมาเจอหาเลยว่าเผื่อมันพบไม้ด่างมั่งแล้ว ครับ ติดตามชมกันครับ นี่ครับ นายเขียวทางปาล์ม อิดอิดอุ้ยอุ้ยครับ ตามชมครับ ติดตามชม ดอกเข็มครับ เข็มป่า นี่ตอนนี้ก็เยอะก็เข็มป่าครับ ยังพุดรูปไม่ได้ครับ นี่ครับ นี่ดอกเข็มป่าครับ ครับ ติดตามชมต่อไปครับ นี่ธรรมชาติด้วยครับ นี่ครับ เป็นป่าครับ สวยมากครับ นี่ครับ ตามชมต่อไปครับ นี่แหละครับ อยู่บนที่ต้นปาล์มครับ นี่ครับ ระหอดครับ ระหอด สวยเหมือนกันเลยครับ แต่มันไม่ด่าง เดี๋ยวหาแลก่อนว่าเผื่อมันมีอะไรด่างมั่ง เดินไปแลริมๆ ป่าที่ นี่ร้อยมาดูดิ ตำตาอีด่างดิ นี่มันอยู่ในป่าปาล์มดิ ตาอีด่างกันนี่ก็เลยวะ สวยครับ นี่ครับ ธรรมชาติ สวยๆ ครับ ที่แผ่นดินเสมอครับ นี่ครับ ชมต่อไป ชมต่อไป นี่ป่านนี้ไม่รู้ไอ้ไรดิ โอ้ ผมไม่อยากรู้จักนี่ครับป่านนี้ แต่ดอกสวยนะ ผมเคยเห็นดอกว่าดอกสวย ชมต่อไปครับ ชมต่อไป มาเลยครับ แถวนี้ หาต่อไป นี่นะครับ มันอยู่ที่โคนไม้พุก มันอยู่ที่โคนไม้พุกครับ นี่ช่วยกันนะครับ นี่ครับ มันเป็นรูนะครับ รูเป็นรูธรรมชาตินะครับ นี่ครับ เยอะแยะหมดนะครับ หาต่อไปครับ หาต่อไป เผื่อมีอะไรสวยๆ ดีๆ มามั่ง เผื่อพบไม้ด่างสักต้น ถ้าพบกล้วยด่างเดี๋ยวสวยนัด มีมั่งไหมไม้ด่าง แถวนี้ เนี่ยมีไม้ไอ้นี่ล่ะ ต้นนี้แหละ เดี๋ยวมันไม่เป็นรู เดี๋ยวมันไม่ด่างครับ เดี๋ยวใบมันเป็นรูธรรมชาตินี่ครับ นี่ก็มีหมากับเตเตอร์ต้นปาล์ม เนี่ย ยับพบต้นไม้ด่างเลยครับ ไม่รู้ไม้ไรหรือว่าด่างไม้นี่ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ หลายต้นนะครับ เนี่ยครับ พบเลยแล้วนี่ครับ ไม้ด่างเป็นนี่ก็แล้วครับ พบแล้ว พบแล้ว นี่ไม้ไรไม่รู้ครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่านี่มันต้นมันขาวเขียวนี่ครับ นี่ครับ มันเป็นนะครับ โอ้ มีกันนะป่าปาล์ม มันริมป่าครับ ริมป่า นี่ด่างเป็นนะครับ เนี่ยครับ ต้นไม้ด่างเป็นครับ โอ้ รวมกัน โอ้ ต้นนี้เป็นจุกเลย มันไม้เลยนี่ แต่ผมว่าน่าด่างเลย สวยครับ สวย โอ้ ต้นใหญ่ครับ ไล่สวยครับ ด่างสวย ด่างสวย มันพบแล้วครับ วันนี้พบไม้ด่างแล้วครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้นอะไรครับ ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าต้นอะไร ผมก็ไม่รู้ครับ คอมเมนต์มากันว่าต้นอะไร แต่มันด่างนะว่าครับ มาเลยว่ายังลืมไหม นี่ฮะ มาหลายคลิปแล้ว นี่พบคลิปนี้กันเลย อยู่กลางป่าปาล์มเองไง ด่างเป็นนะครับ ไม่รู้ไม้ไรครับ ยังหลายๆ ต้นครับ นี่ครับ มันเพครับ ไม้ด่างเพครับ สวยๆ ทั้งเพนะครับ ครับ ครับ ติดตามชม มาวันนี้ได้พบแล้วนะครับ นี่ต้นอะไรหลาวมาดูดิ สวยเหมือนกันนะครับ พบแล้ว พบแล้ว ไม้ด่างวันนี้ครับ พบแล้ว โอ้ หาต่อไปครับ โอ้ มาตรงนี้แล้วครับ ตรงนี้อีกทีครับ น่าจะมีอะไรดีๆ ให้ชมนะครับ น่าจะมีอะไรให้ชม ดูก่อน ดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง โอ้ นู่น ไอ้นู่ พญาจงอางครับ พญาจงอางครับ มีพญาจงอางกันครับ นี่ครับ โอ้ ป่านนี้ก็เยอะเลยแล้ว ดูดิ นี่ เนี่ยมีพญาจงอางกันครับ สวยครับ สวย พญาจงอางครับ มาเลยก่อนว่ามีอะไรมั่ง พญาจงอาง โอ้ นี่หรอยแล้วจันนี่ครับ นี่มันเป็นจันครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นจันอะไรครับ แต่สวยเหมือนกันครับ เอาเลยต่อไปครับ ผมพาให้ชมต้นไม้ที่สวยๆ ริมๆ สวนครับ วันนี้ก็มีต้นไม้สวยๆ มาครับ มาเลยว่ามีอะไรมั่งแล้วครับตรงนี้ พบพญาจงอางต้นเดียวดิกๆ ครับ ต้นแรกนี่ ต้นแรกจันนี้ จันแดงนี่ครับ จันแดงนี่สวยนี่นะว่าจันแดงครับอันนี้ โอกาสมันสีแดงครับ ชมต่อไปว่ามันมีอะไรมั่ง นี่ครับ ธรรมชาติสวยๆ ครับ มีอะไรมั่ง หาแลก่อน โอ้ เนี่ยพบแล้วครับ ค้างคาวดำแล้วครับ ตรงนี้ครับ ค้างคาวดำแล้วครับ ค้างคาวดำแล้ว ตรงนี้ครับ มันค้างคาวดำแล้วครับ มันพบค้างคาวดำครับ โอ้ ค้างคาวดำหลายขุมครับตรงนี้ ค้างคาวดำหลายขุมครับ นี่จันครับ นี่จันแดงนี่เจ้านะวะ แต่ตรงนี้จันแดงมา จันแดงจริงไงน้องเอ้ย ตรงนี้ จันแดง จันแดง ก็ลุยหมดเลยนี่ สวยจริงนะครับ มาครับ ตรงนี้มา นี่ค้างคาวดำครับ แผ่นดินเสมอมีค้างคาวดำกันครับ ตั้งบ่าปามผมครับ โอ้ หลายขุมครับ ค้างคาวดำครับ เนี่ย ต้นแรกแต่เสียดายไม่เป็นดอกครับ ผมหาว่าที่เป็นดอกให้ต้นแรกสักที ท่านผู้ชม แลทีว่าค้างคาวดำมันเป็นดอกพันพรือครับ แต่ในรูปภาพมีนะครับ นี่จันครับ ไม่รู้เรียกว่าจันแดงว่าจันอะไรไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตรงนี้จันอะไร พบแต่ค้างคาวดำเป็นครับ นี่กันค้างคาวดำแถวนี้ นี่ค้างคาวดำเป็นนะครับ นี่ครับ ตามห้วย ตามป่าเขา เป็นควนนี่ครับ ชมครับ น่าชมครับ ติดตามกันต่อไปครับ รอก ได้ยินเสียงรอกไหมครับ นี่รอกดังเรียบร้อยครับ นี่กระรอกครับ เสียงกระรอกครับ แต่ผมแลไม่เห็นตัว มันอยู่ไกลครับ อันนั้นเสียงกระรอกครับ ครับ เนี่ยเริ่มลายจริงครับ ไปนี่ดูมือครับ ไม่มัน นี่ครับ พบลูกกอกันครับ ลูกกอป่าครับ นี่ครับ ลูกกอป่าครับ บ้านผมก็เรียกลูกกอธรรมดาครับ กอป่าครับ แต่ว่าที่ภาคกลางก็เรียกกอลัดก็ไม่รู้ครับ นี่ครับ ลูกแกนได้ครับ ลูกเต็มต้นหมดครับ ดูไม่เลยครับ นี่ครับ มันนะครับ ผมก็ลูกกอครับ มันถึงก็น่าว่าเรียกกอ ภาคกลางก็เรียกกอลัดครับ นี่ ดุนมั่งแล้วครับ ใต้คูนครับ นี่ดุนมั่งแล้วครับ แฟนผมเก็บไปแล้วครับ กะเดียวครับ เนี่ยครับ ลูกตักลงถังนี่ครับ เนี่ยครับ มา นั่นนะครับ นี่ครับ ลูกกอครับ นี่ลูกกอบ้านเราครับ กอควนครับ แต่มันยังแตกไม่มากนะครับ มันยังแตกไม่มากทีครับ แต่เดี๋ยวฝนตกแล้วนี้ครับ เดี๋ยวมันหล่น หลายๆ เม็ดอยู่ครับ ว่าถ้าว่ามันแตกมากหรือว่าหล่นมาก ก็แกนได้นะครับ เพราะมันเป็นต้นใหญ่ครับ นี่ครับ มันยังแตกไม่มากที ครับ นี่ครับ นี่หมาครับ เป็นหมาครับปีนี้เป็นหมา เป็นจุกเป็นจุกเม็ดเลยครับ เนี่ยครับกอปลา ครับอันนะคุณครูไม่เล่ครับ ไม่ไกลจัดแต่เลยนะก็แต่ว่าก็ พอเห็นนะครับอันนะครับ มันเริ่มจะแตกกับ นาไปอีกครับ นี่กับอีกเตียงกับปุ้งเกรถกลับบ้านกับนี่ปบ ปีกูเนีย สีเขียวครับ เนี่ยครับ ผมกำลังกลับบ้าน อันมาเห็นครับ ปีกูเนียสีเขียวครับอยู่ที่ต้นปาล์มครับ นี่กับเราหดครับ ต้นปาล์มครับ มีหมากเลยครับ โดดด้วยครับ นี่ครับ สวยครับ ตามจุ่มเลยตามต้นปาล์มมีหมาไม้ครับ อยู่ตามต้นปาล์มครับ ปีกูเนีย มันเป็นใบสีเขียวนะครับ สวยหมาครับ นี่ครับ เลยครับ จุ่มครับ นี่ครับมันเป็นใบสีเขียวครับปีกูเนียสีเขียวครับ ช่วยหมาเลยครับ อยู่ที่ต้นปาล์มครับ หลายต้นครับ นี่ครับ ครับมันเป็นสีเขียวครับ มันอยู่ที่ต้นปาล์มครับนี่ครับ ครับช่วยหมาเลยครับแล้วร้อยรอยครับ จุ่มเลยครับจุ่มเลย ปีกุเนียครับอันนี้ก็เหยียบปีกุเนีย เป็นแควนหวาก็เหยียบปีกุเนียแถวแกมันเป็นใบสีเขียวครับ มีเนื้อไร่ต้นครับ นี่เลยครับนี่เลย จุ่มเลยคนครับ อยู่ที่ต้นปาล์มครับ เนี่ย อยู่ต้นปาล์ม เป็นป่าปาล์มครับ อะไรคนว่ามัน นี่กับต้นบุกครับ
สวนปาล์ม
ครับต้นปาล์มครับ สวนปาล์มนะครับ นี่ครับ นี่ก็ ปีกุเนียครับ ช่วยมาครับอันนี้มันเป็นใบสีที่แดงครับ
เหมือนกับที่
มันอยู่หัวกับที่เขียวครับ
เพื่อน
ช่วยครับช่วยมาเลยครับ อยู่ที่ต้นปาล์ม สวยมากครับ นี่ครับ นี่ครับ นู่นดอกบุกนะครับ นู่นผมซูมไว้ให้เลยครับ นั่นดอกบุกครับ นี่ครับ สวยมากเลยครับ ครับ ครับ มาพบอีกแล้วครับ นี่มาพบสวนพญาจงอางเลยครับ นี่ครับ พญาจงอางทั้งเพครับ ตรงนี้ครับ สวยมากๆ ครับ มากเลยครับตรงนี้ พญาจงอางทั้งเพครับ เดี๋ยวก็มาลุยเม็ดนี่ครับ ต้องแก้วหน้าม้า อยู่เหมือนแก้วหน้าม้า หรือว่าพญาจงอางครับ แถวบ้านผมก็เรียกพญาจงอางนะครับ เยอะแยะไปหมดครับ เนี่ยครับ นี่ครับ ครับ ไม่รู้ว่าเป็นแก้วหน้าม้าชนิดหนึ่ง หรือว่าพญาจงอางครับ แต่บ้านผมมากครับ เยอะแยะไปหมดครับ นี่ครับ นี่ครับ เต็มหมดเลยครับ นี่ครับ พญาจงอางทั้งเพนะครับ สวยมากๆ เลยครับ บางต้นก็สวยครับ บางต้นก็เหมือนแก้วหน้าม้าเลยครับ แต่เขาเรียกว่าแก้วหน้าม้านะครับ มันต้นอะไรไม่รู้ครับ ครับ นี่พญาจงอางทั้งเพนะครับ ท่านผู้ชม ชมดูครับ นี่พญาจงอาง มากเลยครับ พญาจงอาง เงี้ยครับ แต่เป็นดอกกับไม่เป็นดอกก็มีมากครับ นี่ครับ ผมให้ท่านผู้ชมชมครับ ว่าพญาจงอางทั้งเพเลยครับ นี่ครับ ถ้าชมครับ นี่ครับ พญาจงอางทั้งเพครับ แถวนี้ครับ มากครับ มีมาก ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าแก้วหน้าม้า ว่าพญาจงอางครับ อยู่หลายๆ เหมือนด่างเลยครับ นี่ครับ พญาจงอางเพครับ เยอะแยะไปหมดครับ เต็มไปหมด เต่ายี่เต่ายี่คือมากครับ มีมากเลยครับ ชมเลยครับ ท่านผู้ชมชมเลยว่าพญาจงอางเต็มไปหมดนะครับ แถวบ้านผมครับ กอเล็กกอใหญ่มีมากครับ นี่มีหลายจุดเหมือนด่างเลยครับ นี่ครับ นี่มีหลายจุดเหมือนด่างเลยครับ ครับ นี่พญาจงอางทั้งเพครับ นี่ครับ มันเพนะครับ นู่นพญาจงอางเพครับ แต่แถวนู่นพญาจงอางเพ มีมากครับ แถวบ้านผมมีมากครับ ผมก็จบคลิปเตรียมพญาจงอางนะครับ เดี๋ยวค่อยถ่ายท่านผู้ชมชมอีกทีว่า อาจจะมีต้นไม้สวยๆ มาวันนี้เลยครับ แค่นี้ก่อนนะครับ จบคลิปเตรียมนี้ก่อนครับ ขอบคุณมากครับ ที่ก็ติดตามด้วยครับ ครับ สวัสดีครับ